สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับมาแล้วครับเตรียมพร้อมแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่ เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง เสียงดีขนาด <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับทีมงาน มาครับพี่น้องครับ
อันจังหวะดนตรีมันเล่นยังไง จังหวะดนตรีมันเล่นยังไง
โอ้โหจังเกิน
ยังวะ ต้องใช้หูฟังฟังได้บ่วะ บ่เข้าเลยว่ะ
เมาไม่ที่ล่ะ
ไม่ออกว่ะ
โอ้ดังดีเว้ย
ออกแล้วออกแล้ว
เสียงพอดีบ่ถามมันเสียงพอดีบ่ครับพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเอ้ยคนอ้วไปพี่น้องครับ
พี่น้องครับผมเสียงไม่พอดีไปเนาะครับ
จานบังกล้องไป
ว่า
โอ้ยเจ้าก็บ่ว่างได้ยืนอยู่ตั้งโดน
พ่อขึ้นยังไงวะ
ฮัลโหลอยู่ไหน
โอ้ขอบคุณครับ สอบเช็ค สอบเช็ค
ชัดเจนแล้วละ โอเคแล้ว
เช็คเช็คเช็คแล้วก็เช็คอีกครับ
เอาถ้าใครพี่ถ้าใครนอนตัวไป
อากาศสวัสดีพี่น้องนะครับผมสุขสุคนนะครับผมสวัสดีนะครับ
ว่าไม่ได้ประกาศไปกูไป กูได้ไหน
ไอ้พ่อเพิ่นเอาของมาให้ สวัสดีนะครับผมที่พี่น้องทางไลฟ์สดนะครับผมกับสวัสดีทุกคนนะครับ
เอออะไรสดแล้วพี่น้อง
ช่องอาจารย์โอนะครับผมรถแห่ลำเพลินเพื่อใส่เบิด
นี่อะ <laughs> คอยไล่โอ้ยคอยไทยคลิปเป็นคอยไทยคลิป
เอาตัวแบบเท่ๆจะขึ้น
จบแบบเท่ๆ กันแล้วกันครับ
เช็คเศร้าเช็คเศร้าเช็คเศร้าตัวแบบเท่ๆให้
มีการรับในดอกความมาตาเนอะ เมืองพี่น้องเมือง ตีลิขสิทธิ์บริจบแบบเท่ๆฮะ
กดติด ติดก็มึง หมดติด เช็คเศร้ากันเช็คเศร้ากัน
ขออนุญาตเช็คซาวด์ที่หนึ่งงานเพลงกันแล้วกันครับผม
ว่าแม่นเนี่ยว่าอยู่ในอันนี้
อ๋อเสียงออก
แก้ว
มือเจ้า ไม่เจ็บสำใด
ลำเพลิน Official ครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอุ้ย
ส่งข้าวคาร้องของสูงเสียตาทันทีนาลา
เลี้ยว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  สวัสดีครับ น้ำกะทิเต
ไปเป็นโต
โอเคครับพี่น้อง ฝากกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้เอาซะมีพี่น้องพอดีพอดีนี่มื้อนี้มา
แบบเท่
แสดงสดแบบมินิมอลแบบ real time real time นะครับให้หมู่เจ้าได้เบิ่งกันนะครับนี่เห็นบ่โอเคพี่น้องครับ ฝากกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ